อะไรวะเนี่ย อาจจะเป็นคลิปแรกและคลิปเดียวที่เราไม่คิดที่จะทำอีกแล้วนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel นะครับ วันนี้เราก็ขับรถจากบ้านเรากำลังจะไปร้าน ช่างบอมนะเพื่อนๆก็ ระยะทางนี่ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเลยนะครับก็จากราชบูรณะเนอะไปหาช่างบอมที่มีนบุรีก็ ถือว่าโคตรไกลนะ ระยะทางประมาณ30 กว่าโล ก็อันนี้จะเป็นแยกที่หนึ่งนะเพื่อนๆ อยากจะให้เพื่อนๆทายเดี๋ยวว่าจากบ้านผมเนี่ยไปถึงร้านช่างบอมนี้เราจะผ่านกันสักกี่แยกนะก็ ลองคอมเมนต์ดูว่ากี่แยกนะแต่อย่าเพิ่งกดไปดูตอนจบนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าก็ก่อนที่จะ ดูว่ามีกี่แยกก็อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ อันนี้ก็คือแยกที่สอง อ๋อนี่มันแก๊ง ไบเกอร์ท่อดัง บึ้นบึ้น อ๋อตอนนี้เราผ่านมาสองแยกแล้วนะเพื่อนๆ เราจะนับเฉพาะแยกที่มันมีไฟเขียวไฟแดงนะถ้าไม่มีไฟเขียวไฟแดงเราก็จะไม่นับนะ สองแยกนะสองแยกแล้ว ก็หลังจากที่เรามาเคลม fairing กันเรียบร้อยแล้วเพื่อนก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการเคลมที่โคตรนาน เคลม fairing อย่างเดียวอ่ะเพื่อนๆแค่เฉพาะ fairing ซ้ายขวานะล่อไปเดือนหนึ่งสุดยอดแม่เจ้า ก็ตอนนี้เรากำลังจะ ขับรถขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ ก็ถ้าเราไม่ขึ้นทางนี้เราก็น่าจะถึงร้านช่างบอมน่าจะประมาณ 2 ทุ่ม หรือเปล่านะ จริงๆถ้ารถขึ้นทางด่วนได้นี่ก็คือจะถึงเร็วกว่านี้อีกหลายเท่าเลยนะเพื่อน โอ้โออะไรวะเนี่ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบบวกกับ10 ล้อแล้วกู โอ้ ฝั่งซ้ายนี่รถค่อนข้างที่จะ10 ล้อนี่เพียบเลย ตอนนี้เราผ่านมา2แยกแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวเราดูว่ามันมีทั้งหมดกี่แยก โอ้ย งั้นระหว่างนี้ก็ฟังเสียงตด อันไพเราะของเจ้า ZX6R กันไปก่อนนะเพื่อน ไงโอ้โถ โอ้โถ บอกเลยรถผมอะ กินแล้วต้องตดถ้าไม่ตดนี่ไม่ใช่รถผมบอกเลย น้ำมันยิ่งกินเยอะยิ่งตดเยอะ เฮ้ยลืมนับโอ้เมื่อกี้แยกที่3นะเพื่อนแยกที่3แล้ว แยกที่3แล้วนะเมื่อกี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวผมเองก็ไม่เคยนับนะไม่เคยคิดที่จะนับด้วย คนบ้าอะไรขับรถนั่งนับแยก อันนี้แยกที่สี่ สี่ละ ประเด็นคือกลัวจะลืมก่อนที่จะถึงอะเลยว่าแยกที่เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย แม่งยังไม่ได้พักเลย ไป เสียงมันจะก้องๆนิดนึงนะเพราะมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่องอ่ะ อันนี้ต้องนับปะวะ อันนี้ถือว่าเป็นแยกไหมเพื่อนๆอ่ะคุณนับไปก็ได้อันนี้แยกที่5เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่แยกดิมันเป็นแค่ไม่นับสี่แยกเหมือนเดิม คลิปนี้ก็อาจจะค่อนข้างที่จะยาวหน่อยก็ อยากจะให้เพื่อนๆรับชมนะเราจะใช้เวลาเดินทางทั้งหมดกี่นาที ซึ่งผมก็กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเอาจำนวนนาทีที่ผมอัดตั้งแต่เริ่มที่อยู่บ้านจนถึงร้านช่างบอมเป็น นาทีของคลิปนี้ไปเลยนะก็ดูกันจุกๆไป นะ เมื่อกี้แยกที่ไหนแยกที่4นะ เพราะแยกนั้นเราไม่นับอันนี้แยกที่5อยู่ข้างหน้านี่ อ้าวพี่ครับเร็วหน่อยครับ ติดตรงนี้อีกแล้ว แยกที่5แล้วนะเพื่อนๆ ผมว่าน่าจะประมาณสัก20อ่ะประมาณ20แยกอ่ะ ไอ้เหี้ยตรงนี้กูไปอุ้ย ไปเส้นนี้ดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่าว่ะ แยกเดียวกันนะแยกเดียวกันนะเพื่อนแยกนู้นกับแยกนี้ก็คือแยกเดียวกันนะ ซอยนกไอ้เกือบชนนก ชิบหาย ก็จะเป็นแยกที่5แยกที่5เอ้ยเมื่อกี้แยกที่5อันนี้แยกที่6ใช่แยกที่6ไงเราคิดไม่ผิดจริงๆที่เรามาแยกนี้เพราะเราได้ไปก่อนแยกนู้นนะ ไม่ใช่ทำไมรถมันติดวะ อันนี้ก็เป็นแยกที่6เอ้ยเมื่อกี้5 6อันนี้7 7แล้วนะเพื่อนๆ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยล่อไป7ไฟแดง7แยกแล้วเนี่ย ไป จะเป็นแยกอะไรวะอโศก แยกอโศกแยกที่5 6 7อันนี้8แยกที่8แล้วนะเพื่อนๆแยกที่8แล้ว มาได้น่าจะมาได้ครึ่งทางเลยหรือเปล่าวะครึ่งทาง8แยกเหรอ ผมว่าน่าจะประมาณ20แยกอะอย่างที่บอกอะประมาณนั้นแหละ ครึ่งน่าจะครึ่งทางได้เลยนะ อันนี้ไม่นับ คือถ้านับไฟเขียวไฟแดงอ่ะคือแม่งโอ้โหน่าจะเลยอ่ะเลย30อ่ะบอกเลย เนี่ยแค่ตรงเนี้ยอันนี้ถือว่าเป็นแยกไหมเพื่อนแยกแล้วเนาะเนี่ย อ่ะแยก8อันนี้9อันนี้ถือว่าเป็นแยกไหมถือว่าเป็นไหม อ่ะมีไฟเขียวไฟแดง9วะ9 9หรือ10โอ้ถ้ามีก็ต้องนับทั้งเส้นน่ะ ไม่แต่เมื่อกี้มันมีเมื่อกี้มันมีไฟเขียวไฟแดงแล้วมันก็มีซอยนั่นคือ9ตรงนี้ไม่นับ หรือว่าเราจะเอาแต่แยกใหญ่ๆดีเพื่อนๆถ้าแยกใหญ่ก็8นะเมื่อกี้8ข้างหน้านี่ก็จะ9แล้วนะ ข้างหน้าจะเป็นแยกเพชรบุรีนะจ๊ะ นี่แยกที่9ใช่ป่าวะกูนับไปนับมากูก็เริ่มงงกับตัวเองกันแล้ว แยกที่ใช่แยกที่9ป่าวะจากเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนผมขอเช็ค VR แป๊บนึง ตรงนั้น2 3 4 5 6 7ไปทางไหนต่อเนี่ย เราต้องไป ทางไหนวะตรงไปก่อนลัน ซึ่งตอนนี้เป็นแยกที่9แล้วนะเพื่อน เฮ้ยพี่ชอปเปอร์จะแข่งกันหนา เขาขับอย่างนี้เขาไม่เมื่อยกันมั่งเลยเนี่ยเขาต้องแบบยกแขนขึ้นไปอ่ะเพื่อนๆแค่ผมกดลงอย่างนี้ผมยังเมื่อยเลยเนี่ยแยกอะไรวะตรงเนี้ยแยกเทียนร่มมิตรนะ แต่เจอทั้งหมด10แยกนะเพื่อนๆ ก็ทำไมเมื่อกี้กูไม่ไปอีกทางหนึ่งวะ โคตรร้อนเลย ใช่ทางนี้ป่าวะใช่ดิ10แยก ต้องเลี้ยวไหนวะ ขวาซ้ายซ้ายดิเราไปทางซ้ายแล้วกันนะต้องบอกเลยว่าเส้นนี้เราไม่เคยมานะเพื่อนก็มั่วๆไปเอ้ยถูกว่ะ11แยกนะ อันนี้ก็จะเป็นแยกที่11นะจ๊ะ ค่อยๆกระดึบออกมาดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนข้างหลังสอยดาก แล้วกูมาถูกปะวะ ไปวัด11มันกูไม่ใช่ละ กูไม่ใช่ไม่ถูกแล้วจริง ไม่ถูกแล้ว ใช่อันนี้12 12ถูกปะวะBKK Speed ใช่เส้นนี้แหละถูกละ แยกที่เท่าไหร่แล้ววะกูต้องเช็ค VR แล้วเดี๋ยว อันนี้น่าจะ13ใช่ไม่ต้องเช็ค13ชัวร์ เชี่ยมีด่านปะวะทำไมมันแปลกๆวะ ไม่มีมั้ง13แล้วนะเพื่อนๆ ก็หลายๆคนก็มีถามผมนะว่ารถไปจูนมาแล้วทำไมมันขับช้าจังวะก็ต้องบอกเลยเพื่อนๆบอกนะตรงนี้เลยนะ เราขับเพื่อเราเอ้ยไม่ใช่เราขับทุยเราไปจูนมาเพื่อขับให้มันสนุกมากยิ่งขึ้นนะ คำว่าสนุกในนั้นที่นี้หมายถึงว่าผมขับแล้วรู้สึกว่า feel มันดีกว่าเดิมอ่ะรู้สึกว่ารถมันบิดแล้วมันพุ่งมากกว่าเดิมการตอบการ เวลาบิดคันเร่งยกคันเร่งอะไรเงี้ยมันยิงมันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรามีอรรถรสในการขับมากยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆก็ ส่วนตัวผมไปจูนมาเพราะตรงนี้นะไม่ได้ต้องการที่จะแบบเฮ้ยไปบ้า top speed แบบเฮ้ยกูต้อง299อะไรมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ก็คือผมขับ ผมจูนมาเพื่อขับเอาสนุกเอามันเอา feel นะเพื่อนๆ แต่ตั้งแต่ที่เราไปเรียนมารู้สึกว่าการเบรกของเรานี่ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากขึ้นนะเพื่อนๆเพราะว่า เราได้ใช้เบรกหน้าเบรกหลังพร้อมๆกัน จากตอนแรกก็เบรกหน้าเยอะหน่อยเบรกหลังนิดนึงอะไรเงี้ยตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มแบบเบรกหน้ากับเบรกหลังนี่เต็มที่แล้ว ไม่ใช่แยกนี่ไม่ใช่แยกก็คือไม่นับ13เหมือนเดิมนะจ๊ะ เริ่มเมื่อยมือแล้วอ้อย เฮ้ยเรามาถูกทางเว้ย เมื่อกี้13ใช่ไหม13 14ที่จริงไปตรงนี้เราก็ไม่ต้องนับแยกกันนะแต่เราก็นับไปเถอะนะก็เป็น14ก็เป็น14โรงพยาบาลใหญ่ปะ ทำถนนบ้าเลยตอนนี้เนี่ยโอ้ไปที่ไหนก็จะทำถนน รู้แล้วจะทำเป็นช่วงโม้ไปเรื่อยดิคือขับไปไหนแม่งโม้ตลอดทางเลยแล้วเพื่อนๆอยากจะถามอะไรก็ คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะมาตอบในคลิปนั้นเลย ดีไหม เดี๋ยวตอนนี้น่าจะต้องลองซัดสักหน่อยแล้ว เฮ้ยเหมือนเจอชาวแก๊งข้างหน้าปะวะ เฮ้ยชาวแก๊งเราไปไหนแล้ววะ <coughs> เมื่อกี้แยกที่เท่าไหร่14ป่ะ14เราไปหาชาวแก๊งต่อชาวแก๊งไปไหนวะเมื่อกี้แวบๆ เฮ้ยชาวแก๊งเราไปนู่นแล้วนะ แก๊งไหนก็ไม่รู้ตามไว้ก่อน โอ้โหพี่แกเขาขับไวไปไหนวะน่ะ เขาไม่ไวหรอกกลัวช้าเองอะ อาจจะเป็นคลิปแรกและคลิปเดียวที่เราจะไม่คิดที่จะทำอีกแล้วนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแยกที่เท่าไหร่วะไอ้เหี้ยลืมเลยกู10 10 10 13 13อันนี้14 14ป่ะวะ14หรือ15 15 16 14ใช่14อันนี้14ไม่ต้องเช็ค VR เราจำได้ว่าเมื่อกี้เราเพิ่งพูดว่า15หรือ16ใช่อันนี้ก็ต้องคือ14เฮ้ย กูว่าต้องเช็ค VR แล้วมั้งเนี่ย ต้องเช็ค14ใช่เพราะจากนั้นมาปุ๊บก็คือ13เอางี้กูขอเช็ค VR แป๊บหนึ่ง กูลืมไปแล้ว จากตรงนั้น10แยกเทียมเรามี10 11 12 13 14 15อันนี้15ป่ะวะ15ป่ะวะเดี๋ยวนะ ไอ้เลยอ้าวไอ้เอ้ย ชิบหายเช็ค VR จนลืมเลี้ยวเวน โอ้ยพระเจ้ากลับรถอีกแล้วกู ตรงไหนมันทะลุกันได้บ้างวะ น่าจะ14นะถ้า10สมมติ14นี่ก็15ทั้งหมดมี15แยก15แยก10 10 16แยก ทั้งหมด16แยกถึงร้านช่างบอมนะเดี๋ยวเรา จะดูว่า ถ้า แล้วโอ้โหถ้าอย่างนี้ขึ้นเลยแล้วถ้าสมมุติว่านับตรงที่ผมเลยมาเนี่ย ไปไม่เป็นไรถือว่ากูขับรถเล่นไป โอ้ยเซ็งเลยกู เลี้ยวได้ป่าวะโอ้เลี้ยวไม่ได้ด้วยชิบหาย เจอขวดไหมเนี่ย มี ค่ายลูกเสือไหมไม่มี <coughs> เราต้องเป็น God of the ตด กูจะไม่เลยแล้วรอบนี้ กูบอกเลยกูจะไม่เลย เนี้ย14เห็นป่ะเพื่อนๆแยกไม่มีไฟว่ะ ก็เป็น15ไป15ข้างหน้าตรงแยกตรงนี้ก็จะเป็น16 16นะเพื่อนๆทั้งหมดโอเค เราก็ใกล้ถึงร้านช่างบอมกันแล้วนะ โม้ตลอดทางโม้ไปกี่นาทีวะเนี่ยกูเนี่ย โอเคเราถึงร้านช่างบอมกันแล้วนะเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับและที่สำคัญและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของเรานะสำหรับคลิปหน้าจะทำคอนเทนต์อะไรอีกก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เงียบ เฮ้ยเมื่อย เฮ้ย พี่ว่างวันนี้ครับ